สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับพอดีนั่งอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมสอนอยู่ วันนี้ก็มีข่าวสารอัปเดตมาฝากนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะ น่าจะเพิ่งลงมั้งครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยว ข่าวดีนะครับ จริงๆก็ ที่ประมาณการไว้ประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงมันก็ต้องออกประมาณวันที่ 25 แน่นอน ก็คือพรุ่งนี้แหละนะครับ ก็คือจะ เริ่มรับสมัครนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันนะครับ เราจะเริ่มสมัครได้แล้วเนาะ พี่ขออนุญาตแชร์ซีนนะครับ นะครับ ก็เนี่ยครับ ตัวหัวข้อที่1นะครับ รับสมัครบุคคลพลเรือน รับสมัครบุคคลภายนอกเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ก็คือนสตนี่แหละนะครับ 5,200 นะครับ 5,200 ในปีนี้นะครับ อันนี้ประกาศรับสมัครนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ประกาศรับสมัครก็ลงตั้งแต่วันที่ 15 แล้วเนาะนะครับ พอดีไม่ได้ตามนานก็เลยเข้ามาดูอีกรอบนึงพอดีจะปริ้นบัตรสอบให้น้องนะครับอันนี้ก็เข้ามาพอดีเลย นี่ก็ไม่เป็นไรครับ มันติดขัด <laughs> ไม่เป็นไร เอาใหม่ เข้าไปดูใหม่ จริงๆก็พรุ่งนี้นะครับ สมัครพรุ่งนี้นะ จริงๆก็พี่ก็เคยทำคลิปการสมัครไว้แล้วแหละนะครับ วันนี้เน็ตช้ามาก ส่วนตัวนี้นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ปริ้นบัตรสอบนะครับ ก็กรอกเข้าไปกรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ บัตรประชาชนนะ ตอนนี้ก็ปริ้นบัตรสอบรอได้เลยนะครับ อันนี้เปิดเพลงไว้ด้วยนะ เปิดเพลงพอแล้วนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูรับสมัครเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็จะเป็น หน่วยนะครับบชนก็700นะนะครับ แนะนำบชนนะเด็กในสังกัดเป็นบชนจะพึบนะครับ ก็คงจะให้ลงกรุงเทพแล้วก็มาช่วยงานนะครับ หลังจาก ถ้าเรียนจบก็จะให้มาช่วยงานกันนะ ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ ก็บชน บชน700เหมือนกันนะ อันนี้2อันแนะนำเลยนะครับ อัตราส่วน แล้วก็ ภาคไหน อันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะนะครับ สระบุรีชลบุรี นะครับ โคราชภาคสามไม่แน่ใจภาคสี่ขอนแก่นนะครับ ก็เรียงไป อันนี้ก็ใต้ๆหน่อยนะครับบชนก็เยอะนะครับบชนก็เยอะนะบชนก็เยอะนะครับ ก็รวมกันก็จะเป็น 5,200 นะครับ 5,200 นะ บชนบชกอันนี้ก็คงจะไป ดูส่วน คือตรง <coughs> อันนี้สำหรับคำอธิบายเนาะถ้าเป็นนสต1เนี่ยก็จะเป็นปกติทั่วไปนะครับถ้าเป็นนสต2เนี่ยนะ ในของตชด100กับบชน100เนี่ยก็จะแยกเป็น ของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับได้รับการแต่งตั้งแล้วก็สังกัดบชกนะครับก็ สังกัดบชกก็ เป็นหน่วยเฉพาะกิจนะครับแล้วก็แบ่งไปของ นครบาลอีก100นะครับ อันนี้เขาจะใช้คำว่าบชสนะครับบชส สังกัดตำรวจสันติบาลนะครับอันนี้ก็แบ่งไปบชกอันนี้ก็แบ่งไปบชสนะครับ มันก็คงจะน่าจะเข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจให้คอมเมนต์มาถามนะครับ หน้าถัดไป นี้ก็เลือกสมัครนะครับสมมติว่าที่คุ้นเคยบชนเนาะนะครับ820ก็เข้าไป รับนะครับ ก็อ่านคำชี้แจงนะก็ไม่ยากนะครับมีคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับมีไว้ให้ดูแล้วใครไม่เข้าใจก็ นี้ก็คงไม่ต้องอ่านให้ดูนะก็ได้รับเงินเดือนนะ1 ปี 6 เดือนนะครับ18 เดือนนะครับช่วงนี้เด็กเด็กลูกศิษย์ที่ก็ ฝึกงานอยู่ นะครับก็เรียก ตามสนแล้วนะครับ ตามสนแล้ว คุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับจารีโออะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้รับเงินเดือน นะครับ3,070 บาทแล้วก็3,200นะครับ แล้วก็ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ก็ได้เงินเดือน 10,760นะครับแต่ถ้าบชนบชกก็จะมีค่าเสี่ยงภัยค่าอะไรด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ ถ้าใครแบบเพิ่งมาดูแบบ เพิ่งจะมาสอบตำรวจนะครับก็18 ถึง 27นะครับก็พศเกิดก็นี่นะ นับวันชนวันนะครับ จนนับวันชนวันถึงวันที่19 65นะครับ ลองพิจารณาดูนะ ต้องเป็นผู้เกิดระหว่างวันที่20 ธันวา 38นะครับอันนี้คือชัดเจนนะครับบางครั้งของทหารก็ไม่ชัดเจนต้องมาดีแทนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าของตำรวจนี่ชัดเจนเลยนะครับ160นะครับส่วนสูง นะครับม.6 ปวช อะไรได้หมดนะครับกศนได้หมดนะครับ ภาระการเกณฑ์ทหารอีกอันนึงนะที่สำคัญนะครับถ้าใครแบบอายุครบจะเกณฑ์ทหารนี่ต้องไปเกณฑ์ทหารก่อนนะครับจ่าลีโอเนี่ยนะครับสอบติด2รอบแล้ว3รอบแล้วก็ต้องไปเกณฑ์ทหารอีกนะครับ ที่อีซีเล็กขออนุญาตนะครับเอาเพลงใหม่เอาที่ลมดีกว่า <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะครับดูเรียนนำการสอบของพี่ไม่ต้องซีเรียสถามอะไรพวกนี้ตอบได้หมดนะครับเผื่อใครมีคำถามนะที่อาจจะยังไม่ได้เรื่องลงรายละเอียดนะครับอันนี้มาแจ้งข่าวว่ามันเริ่มสมัครแล้วนะครับ เข้าไปดูว่า สมัครแต่ตำรวจจะ รีบสอบรีบเก็บนะครับเนี่ยประมาณ20กว่าวันนะครับ20กว่าวันก็จบเลยนะครับพิมพ์บัตรสอบแล้วก็สอบน่าจะ26 มกราด้วยนะครับประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นรายละเอียดในการสมัครเนาะลองเข้าไปดูนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามคอมเมนต์ถามได้เลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะ ไปที่พิมพ์บัตรสอบนะครับอันนี้เป็นของ คลิปแนะนำการ สมัครสอบของนสต.นะครับ หรือปราบปรามปีนี้แหละนะครับเนาะก็มาแล้วนะครับ โอเคนะครับถ้าใครสนใจนะถ้าใครสนใจตำรานะครับ <laughs> ขายของนิดนึงนะครับ สนใจตำราก็สามารถสอบถามได้นะครับรายละเอียดหนังสือเป็นยังไงนะครับคือซื้อตำรากับพี่เนี่ยก็ ดูแลตลอดนะครับดูแลมีคลิปมีอะไรให้ตลอดแล้วก็สอนสดให้ด้วยนะครับหรือถ้าใครจะลงคอร์สรับรองผลก็ได้เลยนะครับ รับรองผลนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเรียนสดแล้วก็พี่รับรองผลตลอดนะครับ โอเคนะถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับทุ่มกว่าแล้วนะก็เดี๋ยว ไปภารกิจต่อก่อนโอเคครับสวัสดีครับ